แม่งเอ้ย ทำไมกูต้องมาขับรถให้คนอย่างมึงด้วยวะ
เอ้า แล้วคิดว่ากูอยากไปมึงมากมั้ง
เออดีเลยเดี๋ยวกูจอดให้ข้างหน้า
เรื่องอะไรล่ะครับ
ให้มึงลงอะ
มึงนั่นแหละลง
มึงสิลง
มึงนั่นแหละ
มึงสิ
มึงนั่นแหละ
มึงนั่นแหละ
มึงนั่นแหละลง
มึงสิลง
พอแล้วพอแล้ว เออ เราหิวแล้วอะแวะกินข้าวกันก่อนไหม
เออ ก็ดีครับข้างหน้ามีร้านข้าวแกงร้านโปรดของผมอยู่
เออใช่ นึกถึงสมัยก่อนที่ขี่จักรยานไปกินบ่อยๆ
ลุงแม่งบ่นเป็นประจำเลย
ไอ้แสบสองตัวนี้
ไอ้แสบสองตัวนี้มากันอีกแล้วเหรอ
มากันอีกแล้วเหรอ
สองคนนี้นี่ดูสนิทกันจริงๆเลยเนาะ
สนิทเลยครับคุณรัน ผมละเกียดมันจะตาย ตอนเด็กๆมันชอบมาเกาะผมเพราะว่ามันน่ะเป็นคนไม่มีเพื่อนคบ
ไอเนี่ยมันขี้โม้ชิบหายเลยครับคุณรันตอนเด็กๆนะปั่นจักรยานตามผมต้อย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  <laughs> น่ารำคาญชิบหาย
มึงนั่นแหละขี้แย
มึงสิขี้โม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 